ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 21 เมษายน 2563 พ้อกันในช่วงสายๆ มื้อนี้เฮาก็ลองมาตัดปาล์มที่เตรียมสิไปขายเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ตัดยากตัดง่ายส่ำใด อ่ะ พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับ ครับ บัดนี้เฮาสิลองมาชั่งเบิ่งว่าทะลายที่ตกลงมาเมื่อกี้มันหนักเท่าใด จักโล ชั่งเบิ่งน้ำหนักมัน ทะลายนี่คิดเป็นเงินสิเป็นจักบาท มาเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ย ตาชั่งบ่พอครับ มันหนักเกินตาชั่ง ตาชั่งนี่ได้ 20 โล แต่ว่าทะลายนี่สิได้ประมาณ 30 โลนี่ล่ะ คิดเป็นเงินแล้วก็สิ นี่ครับ โอเคเนาะ ครับ เมื่อกี้ที่เฮาได้ถ่ายไปก็เป็นต้นพันธุ์ยางกัมบิ อายุประมาณ 8-9 เดือน 8-9 ปีนะ บัดนี้เฮาสิลองไปตัดซุมอายุ 5-6 ปี ซึ่งเป็นคนละพันธุ์ เป็นพันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม ซุมอายุ 5-6 ปี ซุมนี้พันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม นี่สิมาลองเบิ่งว่าแทงแล้วนี่ มันสิหนักจักโล ครับ หลังจากที่ได้แทงไป เฮาก็ลองมาชั่งเบิ่งบัดนี้ ได้ 13 โล 1 ขีด บัดนี้เบิ่งอีกทะลายหนึ่งบัดนี้ ทะลายนี่ได้ 14 โล 6 ขีด